ไม่รู้นะครับว่าอนาคตของเด็กคนนี้จะเป็นยังไงต่อไป ล่าสุดมีรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะปล่อยยืมคาร์วัลโญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ อันนี้เป็นข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยให้ฟราบิโอคาร์วัลโญ่ปีกดาวรุ่งออกจากสโมสรแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นอย่างหนักเลยในฤดูกาลนี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปกำลังหาวิธีปรับปรุงขุมกำลังของตัวเองตอนซัมเมอร์นี้ครับ คาร์วัลโญ่ในวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยย้ายมาจากเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับมาด้วยค่าตัวเบื้องต้น ห้า ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่มีปัญหาเรื่องการแย่งตำแหน่งตัวจริง และอาจจะโดนปล่อยออกจากสโมสรแบบชั่วคราวไปก่อนนะครับ ปีกร่างเล็กคนนี้ยิงไป สาม ประตูในฤดูกาลนี้และลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่ สอง นาที หลังจากจบฟุตบอลโลกมานะครับโอ้โหต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนว่าลิเวอร์พูลอาจจะปล่อยยืมตัวก็ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับโอ้โหไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงด้วยแล้วฟอร์มก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรขนาดนั้นตอนอยู่ฟูลแลมเนี่ยโอ้โหฟอร์มโดดเด่นมากๆนะครับแบกฟูลแลมเป็นจริงเป็นจังพอมาที่ลิเวอร์พูลเท่านั้นเลยครับโอ้โห กลายเป็นว่าหายไปในกลีบเมฆเลยสำหรับคาวันโยคนนี้ครับต้องปล่อยให้ไปเก็บประสบการณ์ก่อนนะโอ้โหจัดไปฮะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณที่รับฟังนะครับผมวัยรุ่น